และกว่าที่ฉันจะได้ตัวทัพมาร่วมงานเนี่ย มันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน อันนี้พูดจากใจจริงนะไม่ได้หยอก ถึงแม้ว่าจะเป็นการจัดฉาก แต่กว่าจะผ่านไปทีละฉากเนี่ย มันก็ยากน่าดู สวัสดีเสีย ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซฟเฮาส์ที่ปลอดภัยที่สุดของผม
ปลอดภัยเหรอ กว่าฉันจะมาได้เนี่ยเกือบโดนลูกน้องแกฆ่าตายไปแล้วรู้ไหม
แต่มันก็คุ้มไม่ใช่เหรอ อย่างน้อยๆก็ได้หลบโจทย์ที่เสียสร้างไว้ แล้วก็ยังช่วยฝึกคนให้ผมด้วย
ถามจริงๆเหอะเก็บไอ้ทับไว้ทำไม ถ้ามันรู้ว่าแกหลอกใช้มันอ่ะมันจะแว้งกับมันกัดแกเอา
เราก็ต้องเลี้ยงมันให้เชื่อง ที่สำคัญเนี่ย ฝีมืออย่างทัพ ไม่ได้หาได้ง่ายๆ
ล่อมันไป และฉันจะตบรางวัลให้แกอย่างงาม
ได้ครับ
อัศมัน หยุด
เฮ้ย
ฉันบอกหยุด หยุด พวกแก สมหัวกันวางแผนชั่วหลอกใช้ฉัน ไอ้สารเลว
จะพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะ ฉันเห็นในความสามารถของนาย ฉันถึงต้องทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้นายมาร่วมงาน
ทำไมต้องเป็นฉัน
ที่นี่มีนักฆ่าฝีมือดีมากมาย แต่ไม่มีใครอึด และมีมันสมองเท่ากับนาย และยิ่งนายมีบาดแผลใหญ่ จนตั้งตัวเป็นคนทวงหนี้ นายคือคนที่ใช่ นายเรียนรู้ทุกอย่างได้ไว ทั้งพละกำลังและมันสมอง นายจึงแกร่งพอที่จะยืนข้างฉัน
ฉันไม่มีวัน ตกเป็นเครื่องมือของคนอย่างพวกแก
ถ้ามันไม่รักดี จะเก็บมันไว้ทำไมวะ
ฉันมีทางออกที่ดีกว่านั้น นายมีทางเลือกอยู่สองทาง อยู่เป็น หรืออยู่ตาย
BUGABOO อินเตอร์